สวัสดีครับ แฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ประจำวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งมวย 3 คู่แรกนั้นจะเป็นมวยแก้มือกันทั้งหมดนะครับ และคู่ที่ 4 นั้นเป็นมวยมาแทนนะครับ คู่แรกนั้นเป็นโจเซฟพุ่มพันม่วงนะครับ พบกับฟ้าประธานดาบรันสารคาม ที่น้ำหนัก 119 ปอนด์โจเซฟเคยชนะมานะครับ วันนั้นได้ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ ส่วนคู่ที่ 2 นั้นเป็นแสนสิรินะครับเจพาวเวอร์ลูปสมุยนะครับ วันนี้เปิดโอกาสให้ เจ้าสิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชติหรือสิงห์สุริยาทีเด็ด 99 แก้มืออีกครั้ง ที่น้ำหนัก 147 ปอนด์นะครับคู่นี้น่าจะชกกันมาแล้ว 3 ครั้ง เป็นแสนสิริชนะหมดนะครับ คู่เอกนั้นเป็นแรมโบ้เพชรปตอนะครับหรือเจ้าแรมโบ้เจพาวเวอร์รูปสมุย วันนี้ให้โอกาสกับแสนพล เพชรพัชระอะคาเดมี่แก้มืออีกครั้งที่น้ำหนัก 149 ปอนด์ และปิดท้ายด้วยราชันเล็กสอสมนึกนะครับมวยของพี่นึก จากนางรองครับน้องชายของเจ้าอภิวัตรครับวันนี้ชกกับพลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทย ที่น้ำหนัก 113 ปอนด์ คู่แรกนะครับ เป็นทางด้านโจเซฟพุ่มพันม่วงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมา 119.2 นะครับลดอยู่ 0.2 เดิมๆก็คือเจ้าโจเซฟปออ่าวทะเลบางสะเลนะครับนักชกสโลวาเกีย ซ้อมที่ศิริลักษณ์มวยไทยเป็นมวยฝีมือดีครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทัพทีมสยาม แล้วก็มาชนะคะแนนผัดแพ้ชนะกับเพชรเดินชนสิทธิ์ช่างระนะครับ แล้วต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าอิทธิพลช.5 พยัคฆ์ ไฟสุดท้ายก็ชนะคะแนนฟ้าประทันดาบหลันสารคามคู่ชกวันนี้นะครับที่เวทีมวยรังสิต เป็นนักมวยที่มีฝีมือดีนะครับแต่ก่อนต่อย105 110ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวต่อย119 120แล้วนะครับสำหรับเจ้าโจเซฟเป็นเด็กหนุ่มที่มีอนาคตไกลนะครับมาอยู่ ที่เมืองไทยตั้งแต่เด็กนะครับมวยตัวนี้ มีฟอร์มเจิดจรัสตั้งแต่เด็กแล้ว สำหรับเจ้าฟ้าประธานดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยจากขอนแก่นฟิตซ้อมที่ค่ายดาบรันสารคาม ของผู้กองรันนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยก2เมืองสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ แล้วก็มาชนะคะแนนปราบปรามโชติบางแสน ไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับโจเซฟพุ่มพันม่วง วันนั้นต่อ1 ปอนด์นะครับที่เวทีมวยรังสิต วันนี้เรทเปิดมานะครับโจเซฟต่อ 3-2 นะครับ ผมชอบไปที่โจเซฟพุ่มพันม่วงครับซ้ายผ่านตลอด ทั้งตีนทั้งหมัดศอกคมฉลาดก็มวยตัวนี้ อาวุธหนักแรงแข็งแกร่งฉลาดปอดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นมวยที่มีความขยัน ยิ่งมาอยู่กับทางทีมงานศิลักษ์มวยไทยของมาโนอุดรนะครับแข็งแกร่งนะครับหน้าเสือไม่เป็นรอง เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องรองครับผมให้เป็นทีเด็ดนะครับสำหรับเจ้าโจเซฟพุ่มพันม่วงเปิดหัวทำทุนเลยครับทีเด็ดของผมครับวันนี้โจเซฟพุ่มพันม่วงครับ เมื่อคู่แรกนะครับโจเซฟกับฟ้าประธานนี่มาคนละ 19.2 นะครับลดอยู่ 0.2 นะครับทั้งคู่นะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบส่วนคู่ที่2นะครับแสนสิรินะครับกับแรมโบ้ น้ำหนัก147 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าในแสนสิริมา 147.6 นะครับลด 0.6 ส่วนสิงห์สุริยาเนี่ย มาเท่าพิกัดนะครับ คู่ที่3แรมโบ้เจพาวเวอร์รูปสมุยหรือเจ้าแรมโบ้เพชรปตอนะครับน้ำหนัก149 ปอนด์มาเท่าพิกัด ส่วนแสนพลเนี่ยมา 149.4 นะครับลดอยู่ 0.4 ราชันเล็กสอสมนึกนะครับน้องชายอภิวัฒน์นี่อยู่กับพี่นึกนางรอง มาเช้ามา113 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนพลายพยัคฆ์เอ็นนี่มวย เมื่อเช้ามา 113.2 นะครับลดอยู่ 0.2 ครับ ถึงมวยคู่ที่2นะครับแสนสิริกับสิงห์สุริยานะครับแสนสิรินี่เป็นคู่แฝดจาก อยุธยานะครับที่จริงแฝดคู่นี้อยู่ที่โคราชนะครับแสนสิริกับทางด้านเพชรสิริปอสิริพงศ์นะครับ แต่ก่อนผมเห็นมาต่อยเดิมพันอยู่แถวบุรีรัมย์นางรองนะครับแถวชำนิ ใช้ชื่อเพชรสิริพงศิริอปลวกแดงนะครับแต่ก่อนเนี่ย วันนี้นะครับทางสิงห์สุริยาเนี่ยเคยแพ้มา เท่าแสนสิรินี่อาวุธหนักแรงครับมวยตัวนี้ซ้อมอยู่ค่ายเพชรปตอกับทางด้านแรมโบ้นะครับ สิงห์สุริยาเนี่ยซ้อมอยู่ที่เด็ด99ครับ ไฟก่อนนี่กลับมาสิงห์สุริยาเนี่ย มาทำหนักอยู่ประมาณ9โล10โลนะครับไฟนี้เนี่ย ทำน้ำหนักอยู่แค่ 4-5 โลร่างกายดีวันดีคืนนะครับแต่ว่าทางมวยเนี่ยทางด้านแสนสิรินี่แข็งแกร่งนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกแล้วก็ไม่กลัวมวยประเภทนี้ แต่ว่าวันนี้นะครับสิงห์สุริยาเนี่ยซ้อมดีร่างกายดี วันนี้แพ้ชนะนะครับแพ้ชนะน่าจะทีตื้นนะครับราคาเรทเปิดมาเนี่ยแสนสิริเป็นต่ออยู่ 3-2 ผมอยากให้รองไปที่สิงห์สุริยาที่เด็ด99นะครับหรือเจ้า สิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชติเนี่ยอยากให้รองครับราคา 3-2 ลุ้นนับนอกได้เช่นกันนะครับ ใครพลาดเป็นหล่นขโมยคนนี้หนักแรงทุกลูกนะครับ แต่ว่าราคาเรทเปิดมา 3-2 5-3 หน้ารองครับมีโอกาสได้ออกตัวนะครับกิน2ข้าง แล้วก็มีโอกาสชนะเช่นกันครับวันนี้สิงห์สุริยา ร่างกายดีซ้อมเยี่ยมครับ ผมอยากให้รองไปที่สิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชตินะครับ ส่วนคู่ที่3แรมโบ้กับ ทางด้านแสนพลนะครับมวยคู่นี้ชกกันมา หมดยกค่าเนี่ยแรมโบ้เป็นต่อประมาณ 2-1 3-1 นะครับกรรมการรวบรวมคะแนนก็ให้ทางด้านแสนพลชนะคะแนนไป นะครับเมื่อเช้าเนี่ยทางด้านแสนพลมาลดอยู่จุด4นะครับมา 149.4 ลดอยู่จุด4มวยคู่นี้แรมโบ้แข็งแกร่งนะครับ อาวุธหนักแรงแสนพลนี่สูงยาวเข่าแหลม เรทเปิดมาเมื่อเช้าเนี่ยแรมโบ้เป็นต่ออยู่ประมาณ 5-4 นะครับเรทเปิดมาแรมโบ้ต่อ 5-4 ถ้า 5-4 น่าเข้าไปที่แรมโบ้เจอพาวเวอร์รุปสมุยหรือเจ้าแรมโบ้เพชรพตอครับอาวุธหนักแรงกว่านะครับ วันนี้ถ้า มาสู้นะ ถ้ามาสู้น่าเล่นเป็นทีเด็ดอีกเช่นกันครับสำหรับเจ้าแรมโบ้นะครับ ถึงจะเคยแพ้มา วันนี้การเตรียมตัวดีร่างกายดีครับน่าจะชนะได้นะครับ ล้างแค้นได้สำเร็จผมชอบไปที่แรมโบ้เจียวพาวเวอร์รุปสมุยนะครับ ส่วนคู่ที่4ครับราชันเล็กสอสมนึกน้องชายของเจ้าอภิวัฒน์นะครับ นี่ซ้อมอยู่กับพี่นึกนะครับที่นางรองเมื่อเช้ามา113ปอนด์เท่าพิกัด เป็นมวยเก่านะครับมวยตัวนี้หายไปนานแต่กลับมาช่วงหลังดีวันดีคืน ก็มากลับมาหายใจนะครับวันนั้นไปชนะน็อกเจ้า เพชรสิริโชคนะสพวงทองนะครับที่โคราชนะครับส่วนภัยพยัคฆ์นี่มวยไทยก็ชกอยู่ตลอดแต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวก็ใกล้เคียงกัน ทางราชันจะดีกว่านิดหน่อยนะครับวันนี้ผมยังชอบไปที่ราชันเล็กสอสมนึกนะครับ อยู่กับพี่นึกนางรองมวยตัวนี้แกร่งนะครับเขาในแข็งแกร่งเหลี่ยมดีนะครับ ว่าน่าจะกลับมาเอาดีอีกครั้งนะครับร่างกายกลับมาใช้ได้นะครับสำหรับราชันเล็ก น่าเล่นนะเข้าไปก่อนนะครับสำหรับราชันเล็ก สรุปแล้ววันนี้นะครับผมชอบไปที่โจเซฟปุ่มพันม่วงนะครับเรทเปิดมา ที่ราคา 3-2 หน้าเข้าครับเป็นทีเด็ดวันนี้ น้ำหนักเท่ากันนะครับต่างคนต่างมาลดอยู่จุด2ส่วนคู่ที่2นะครับแสนสิริกับสิงห์สุริยา เมื่อเช้านี้แสนสิริลดไปอยู่จุด6นะครับผมชอบไปที่สิงห์สุริยาครับไฟนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยม อยู่กับทีมงานทีเด็ด99นะครับ ไฟนี้มาคุมหนักแค่ 4-5 โลน้ำหนัก นี้ดีครับร่างกายเริ่มดีเริ่มเข้าที่เป็นรองหน้ารองครับวันนี้มีโอกาสได้ออกตัวนะครับ ส่วนคู่ที่3คู่เอกนะครับแรมโบ้ กับแสนพลครับแรมโบ้เคยแพ้มาแบบหมดยก5เป็นต่อ วันนี้มาดีครับแข็งแกร่งถ้ามาสู้เต็มร้อย ผมว่าน่าเล่นไปที่แรมโบ้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับราชันเล็กสอสมนึกนะครับอยู่กับพี่นึกนางรอง วันนี้กลับมาภาคใหม่ดีกว่านะครับน่าจะชนะเจ้าพลายพยัคฆ์นี่มวยไทยครับ ผมขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับการรับสมัครนักเรียนในสิบตำรวจประจำปีนี้นะครับ จำนวน 7,200 อัตรานะครับรับสมัครก็ประมาณ วันที่ 16 ถึง 22 เดือนนี้นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แล้วก็รายละเอียดไว้ด้านล่างของ YouTube นี้นะครับ เข้าไปสมัครทางเว็บไซต์ การรับสมัครคุณสมบัติกำหนดการต่างๆนะครับผมจะบันทึกจะลงไว้ ที่ลิงก์ด้านล่างของ YouTube วันนี้นะครับเพื่อท่านใดสนท่านี้ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับผมทำ YouTube มาครบ3เดือนวันนี้นะครับ วันที่14นะครับครบ3เดือน มีแฟนคลับติดตามให้กำลังใจนะครับ 5,000 กว่าคนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมคอมเมนต์นะครับร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับอย่างสุภาพนะครับ อันนี้ก็ขอให้แฟนคลับของอาจารย์พรหมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ